เมนูข้าวต้มชาบูนะครับ นี่นะครับผมเมื่อเราทานไปนะครับน้ำชาบูเนี่ยจะงวดและเข้มข้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับว่าสำหรับท่านที่ ยังไม่หนำใจนะครับผมสามารถนำข้าวสวยนะครับผมมาใส่ลงไปใน น้ำชาบูได้เลยนะครับอ่ะตัก ปึ๊บโอเคเอาปริมาณพอเหมาะก่อนนะครับผม นะครับแล้วก็รอนะครับ ประมาณสัก สองถึงห้า นาทีนะครับน้ำเดือดนะครับผม ก็จะเป็นข้าวต้มชาบูนะครับทำง่ายนะครับแต่อร่อยนะครับผม เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ น้ำเดือดนะครับผมก็พร้อมทานข้าวต้มชาบูได้เลยนะครับผม นี่ครับน้ำงวดกำลังดีนะครับผม ลองทำกันดูนะครับ